อืม
ผมแต่งเสร็จเพลงแรกคือเพลงฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไป
โอ้โฮ
แต่งแป๊บเดียวก็เสร็จครึ่งชั่วโมงแต่งเนื้อไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วยมันออกมาโดยธรรมชาติมันไม่มีอะไรที่ติดขัดเราและนายเนี่ยก็แต่งที่ห้องดวงพรแมนชั่นห้อง205เหมือนกันที่รัชดา
อา โอ้โฮ
เราและนายนี่ก็แต่งไม่เกินชั่วโมงใจสั่งมานี่แต่งที่บ้านนนทบุรี
ครับ
นะครับนั่นก็แต่งแป๊บเดียว
โอ้โฮ
ไม่นานครับอะไรก็ยอมนี่แต่งเริ่มต้นที่นั่งแต่งในรถผมก็นั่งเขียนเริ่มต้นมาจากนั้นน่ะหน้าสยามก็มาเขียนจบที่บ้านศรีวรา
ครับ
ทาวน์อินทาวน์คืนจันทร์ที่ผมแต่งที่บำเหน็จนรงค์
อา
ชัยภูมิใช่ไหมในรถตู้แล้วก็รถเนี่ยมันจอดหันหน้าไปทางจันทร์พอดีแล้วมันก็มีจันทร์เนี่ยสวยงาม้มาก
โอ้โฮ อา โอ โอ้เห็นภาพเออ
ผมก็มีกีตาร์อยู่เมื่อก่อนมีกีตาร์อยู่ข้างตัวเสมอ ก็เสร็จในรถตู้นั่นแหละครับ
โอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
<laughs> ผมมาแต่งที่บ้านนี่แหละแต่งข้างบนแต่งหน้าหิ้งพระ
เหรอ ครับ อืม
ก็แต่เพลงที่ยอดวิวเยอะที่สุดนี่กลับเป็นเพลงนานเท่าไหร่ก็รอคนหลายคนชอบเพลงนี้มากผมแต่งเพลงนี้เนี่ยระหว่างที่ผม บันทึกเสียง
ครับ
อยู่ในห้องอัด
อืม
ผมก็เขียนเพลงนี้ขึ้นมาจะเป็นเพลงที่ เรียกว่าผู้คนเขาชอบมากมายขนาดนี้แล้วเพลงส่วนใหญ่ที่
โอ้ อัจฉริยะ
ฮิตทั้งหมดเนี่ยไม่มีเพลงไหนเกิน1ชั่วโมง
อา
แน่นอนที่สุดแต่ว่าเพลงแรกเนี่ยแต่งไม่เสร็จเพลงอย่างเพลงเหงาคิดถึงรอเนี่ยแต่งยังไม่เสร็จ
ครับ อา อืม
แต่งใช้เวลาแต่งหลายปีทีเดียว
ครับ
นานที่สุดแต่งเริ่มแต่งเป็นเพลงแรกแล้วก็หา วิธีแต่งให้มันเสร็จ
ครับ
หาไม่ได้
อืม
เราก็ต้องไปศึกษาอ่านหนังสือผมอ่านหนังสือเยอะเสร็จแล้วก็นำมาพัฒนานำมา adapt ใช้ในเพลงของเรา
อืม